พี่น้องกำลังจุ่มๆมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่นี่นี่โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นสวัสดีค่ะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะว่าเฮาสิหมานบ่เช้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเลยค่ะว่าเฮาสิหมานบ่เอาก่อนสิรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ หาเห็นบ่เนี่ย บอนที่เอาเมื่อวานค่ะ พอดีเมื่อวานมันหน่อยอยู่เนาะค่ะ โยกเยกลาตาขออภัยด้วยค่ะ พอได้ตั้งตั้งบางนึงแล้วมันล่มเนาะค่ะ โยกเยกขออภัย ทางใดอีกล่ะ ทางใดอีก ทางนึงมันล่ม <coughs> ดีแต่มันมีให้เก็บหลายดอก ดีที่มาทันพร้อม <coughs> อุ๊ยหัก <coughs> เมื่อวานว่าสิกลับไป บ่ได้กลับ เพราะว่าพ่อมันหนี อันนี้ก็มากับย่านแต่มาบ่ทัน เมื่อวานมันยังออกบ่หมดดีละดีที่ ดีที่เหลือเนาะค่ะ ที่ติได้เก็บหลายดอก อุ้ยหลุด หักหัวหัวหัก อุ้ย อีอันนี้ อืม โอ้ย นอนอนอ เห็ดหัก เจอสิพอแต่ละกลุ่มใส่เวลา หาเบิ่งไปหาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เก็บหมดละ ไปหาเบิ่งว่ามันเหลือบ่ บ่ฮู้ว่าสิสัตว์บ่เนาะค่ะ ละโงกขาวพี่น้องวันนี้ วันนี้สิเป็นละโงกขาวเด้อ อย่าล้มเด้อ <coughs> ถ้าลุงขอล่างมันก็เอามา <coughs> พี่น้องนี่ขายหนึ่ง ละโงกขาว ตั้งว่าอยู่มันล่ม นั่งหาเห็ดปวกพี่น้อง ตามล่าหาเห็ดปวก เมื่อวานคือบ่เห็น ปุ่นดอกหนึ่งแม่นบ่น่าสิบ่แม่น บ่แม่น แม่นซ้ำนี่ล่ะ นำหาเห็ดปวกสีนี่พี่น้อง เมื่อวานไปได้หมู่หนึ่ง บ้านจนผุบ่ได้ถ่ายวิดีโอ หมู่บ้านได้ดอกหนึ่งวันนี้ ดอกงอกขาว แม่นบ่นี่ อุ้ยแม่นอยู่ เห็ดปวกตาด อาจสิหากยาวอยู่แต่เดี๋ยวซ้ำนี่พี่น้อง คือบ่มีจัก เก้าดอกสิบดอกแน่นอนคือสิน้อยเด้ เห็ดเผิงต้อง โอ้ ต้นห้างมั่งต้นนี่เนาะ ต้นห้างเนาะบ่แม่นต้นขะย่อมดอก ต้นร่างต้นห้างน่ะ โอ้ในโฮมโฮมเพชรเผิงต้องนี่เองนี่ แม่นห้างนี่บ่มาทายหมู่บ้านนี่ คันแม่นก็บอก <laughs> ก็แล้วเห็นนี่แหละว่าปลานี่นี่บ่เคยเงยจักเทื่อ คันหมู่เพิ่นบ่ว่าบ่เห็นก็บ่ได้มาเบิ่งซ้ำ เพราะว่าบ่เงยเบิ่งจักเทื่อ อันนี้เพิงเนาะ บ่นั่นก็เฮ็ดละโงกขาวออกก็ได้ล่ะแถวโพนนั่น มันบ่ออกเด้ มัน ว่าสิบ่มาแล้วพี่น้อง แต่ว่า มาเห็นเห็ดปวกแดงนี่ สิมานำเบิ่งว่ามันออกอีกบ่เนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ เทื่อแรกนี่มัน มันออกบ่หมดดอก มันต้องออกอีก ส่วนมากเด้ค่ะ คันออกน้ำโพนไปนี่มันต้องออกอีกมื้อสองมื้อ ค่อยสิไปเฮือนจั่งสิขูดขาก่อนกลับ ก่อนกลับจั่งสิได้ขูดขา มีบ่ พู้นมีอยู่ มีอ้อมโพนอยู่แต่บ่ทันหลายบ่หลาย รึจั่งใด คันแนมใกล้ใกล้นี่บ่เห็นเด้อ มันบ่แม่นเห็ดปวกขาว ต้องมาเบิ่งใกล้ใกล้เพราะว่ามันสีแดง ต้องย่างอ้อมโพนอีกต่างหากเพราะว่า มันบ่ได้ออกทุกข้าง บางบ่อนมันสิออก ข้างเดียวจั่งซี้เนาะค่ะ อิหยังนี่รอยเน่าบ่ มันอาจสิออกอีกอยู่คันมันออกน้อย ต้องต้องมาเบิ่งพี่น้องกำลังจุ่มๆมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่นี่นี่โอ้ยพุ่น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  พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย มันหมานมันหมานมันหมานกันมากๆมื้อนี้นะพุ่นออกอ้อมโพนเลยโอ้ยอย่ามาเด้อคนสิเก็บเห็ด พี่น้อง ได้งัดอีกแล้วเด้อนี่ คันว่ามามื้อนี้นะ เออ คันว่ามามื้อนี้บ่ย่าง คันโยกเยกก็ขออภัยด้วยค่ะ นี่ ได้งัดอีกแล้ว คันบ่เที่ยวบ่ได้ดอกเห็ดปวก เมื่อวานบ่เห็น มื้อนี้เห็น เห็ดปวกแดงพี่น้อง เห็ดปวกแดง เต็มโพนเลยพี่น้องบาทนี่เต็มเลยบาทนี่อู้ เต็มเลยพี่นี่ออกดีปีวันหนึ่งเนี่ยออกน้อยๆพุ่นเต็มจะพุ่นว้ายเต็มเลยแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆเว้ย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  พี่น้องพี่น้องนี่โอ้ย อย่ามาเด้ อย่างจนขาหลากยังมาพอพี่น้อง ใช้บันไดแน่นี่ คันโยเกะก็ขออภัยด้วยค่ะ คันโยเกะก็ขออภัยด้วยค่ะบางทีมันก็ลืมว่าถ่ายวิดีโออยู่เพราะว่า เห็นเห็ดหลาย อืม เฮ้ยหัวหักคอหักคอหอยคอหักคอหอยพี่น้อง นี่ โอ้ยอย่าเพิ่งมาเด้อ บ่ได้ก็ได้ อย่าเพิ่งมาเด้อตื่น บ่ได้ก็ได้อย่าเพิ่งมาเด้อ อย่าเพิ่งมาเด้อ โอ้ย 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 ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ตื่นเต้น แต่สิบ่ได้แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแห้ง จะเป็นเงื่อนล่ะ มันเป็นโพนปวกด้วยบัดนี้ดินเหนียวเหนียว ห่วยมีอีกอยู่ ดินเหนียวเอายาก เอามือจกบ่ได้ มันแน่ๆนี่ นี่นี่เป็นโคนก็มีพี่น้อง มือนี้เอาไปท่านมือแท่ นี่ ให้ล่ะขันใจไว้ขออภัยด้วยค่ะ ตลกยังไงนี่ ตื่นเต้นคือสอบไปทำมือดอก มือแรงออกไปทำมือแทะ ให้ล่ะ เที่ยวมาตั้งหลายเทื่อเมื่อวานบ่ได้เบิ่งทางนี้ เมื่อวานอ่ะอีกอีกอีกบ่นึงน่ะเน่า ให้คนอื่นหมก เฮ้ยผุดผุดผุดมีอีกอยู่ พี่น้องโอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ยตื่นเต้น โอ้ยโอ้ย อันอันสั้นก็ขออภัยด้วยค่ะ โอ้ จะเป็นงานพระแห้งแหละ หักไหม ไปแกเผื่อมาเด้อ ให้ง่ายแล้วก่อนให้เก็บแล้วก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งมาเด้อไปก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนโอ้ย ตื่นเต้น ดินเหนียว อย่าเพิ่งมานะคะ ให้เก็บก่อน นั่นมัน มันจกบ่ได้ ดินเหนียว โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตื่นเต้นพี่น้องนี่ เก็บอ่ะ ก่อนสิกลับบ้านสิขูดขาแล้วจังจะไปเนาะค่ะอันนี้เก็บแล้วแล้วค่ะ ปีที่แล้วน่ะ เก็บเจ็ดแปดดอก มือละเล็กมือละน้อยอันนี้คือว่าออกบ่ทันหมดดอกนี่ ปีที่แล้วเก็บน้อยๆค่ะมามามื้อนี้นะมื้ออื่นน่ะ บ่ได้กินแท้บ้านถิ่ม เมื่อวานมาอยู่ แต่บ่เห็น ย่างผ่านๆบ่ได้เบิ่งทางนี้อันนี้มื้อนี้ย่างมาทางพี่มื้อนี้ย่างมาทางพี่เห็นเลยนี่ นี่ขูดขาแล้วจังสิกลับเฮือนเนาะค่ะ หาอีกก่อนจักหน่อยสิกลับลักพี่น้องนี่ค่ะเฮ็ดที่ได้เนาะค่ะ ย่างจนขาลาค่อยมาพอเฮ็ดเนาะค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ มันหมานพี่น้องมันหมาน พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ